ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม Telegram Metaboss ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับเกมฟรีใน พี ซี ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเรื่องของตัวโปรเจกต์ New Coin นะครับแต่ผมจะเปลี่ยนตัวของชื่อใหม่นะเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมจะเขียนว่า Tele Game นะก็จะเป็นโปรเจกต์ไอตัวของ New Coin ก็จะหายไปแล้วนะในเรื่องของตัวเกมนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับล่า AirDrop เล่นตัวของเกมในเอ่อ Telegram โปรเจกต์ใน Telegram เพื่อนๆที่จะมาเล่นเนี่ยเพื่อนๆต้องเออไม่ต้องคาดหวังอะไรมันมากนะครับเราแค่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ทำตามกิจกรรมมันบอกนะก็ช่วงนี้นะ scam ตัวของ tele เยอะมากก็ให้เพื่อนคัดสรรดีๆนะบางทีเราอาจจะเล่นฟรีไปเสียแรงในการเล่นมันไม่ได้อะไรกลับคืนมานะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวของแฮมสเตอร์แหละดีที่สุดแหละนะครับสำหรับตัวของ Telegram ต่างประเทศพูดถึงกันเยอะด้วยโอเคนะครับสำหรับตัวของ Metaboss ก็เพื่อนๆสามารถเล่นผ่านตัวของ iOS Google Play Windows แล้วก็ตัวของ Telegram ได้ส่วนตัวผมเล่นผ่านตัวของ Telegram นะข้อดีนะครับของเกมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นผ่านตัวของ Desktop ได้สบายเลยโอเคนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมก็เริ่มเล่นเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูไปด้วยนะโอเคนะครับตัวของ feature ต่อไปนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจก็จะมีในเรื่องของตัว User ด้วยนะครับเออมีการบิวมีตลาดมีอีเวนต์ภายในเกมนะครับมีการสร้างนะโอ้โหมันน่าเล่นอยู่นะแล้วก็ตัวของ Hunt Monster นะครับตรงนี้ก็จะมี Monster เอ่อมี Monster เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนให้ดูทีละนิดมันก็ชอบเด้งจริงๆเนาะอ่า monster นะครับฮีโร่อ่าตัวของอันนี้อาวุธนะครับ เออแล้วก็ประดับเอ้ยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนั้นจะเป็นพวกยาหรือเปล่าโอเคนะครับตัวของโทเค็นนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นมันเหมือนเกม Telegram เลยนะนะครับ partner อีโอ้โห Epic Games เฮ้ยคนละเกมหรือเปล่าวะ <laughs> คนละเกมหรือเปล่าลองคลิกดูดิ <laughs> โอ้เกมเดียวกัน <laughs> ตกใจนะครับเห็น partner เออเชื่อได้ไหมเนี่ย partner Epic Steam Xbox เลยนะเนี่ยโอ้ย partner ดีนะครับอ่ะทีนี้โซเชียลนะครับมีช่องช่องทางแบบห้าช่องทางเลยอ่าผมสนใจตัวของ Twitter เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนละกันนะครับมีเครื่องหมายติ๊กอ่าติ๊กถูกสีฟ้านะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะเอ่อ reward ที่เราจะได้นะครับนี่ตามนี้เลยก็ถือว่าการเคลื่อนไหวถือว่าโอเคยี่สิบชั่วโมงที่แล้วอ่ะตามนี้เพื่อนๆก็สามารถมาดูหน้าเว็บได้แล้วก็มี white paper ให้อ่านด้วยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆเราเข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับก็ผมชื่อ Bank Parin เลยนะครับก็จะเป็นตัวของ ไอ ดี จะเป็น หนึ่ง แปด สอง สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก หก เอาไปซื้อหวยได้เลยนะ <laughs> เพื่อถูกหวยอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายเติมเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซื้อ auto นะครับนะ auto attack นะตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของอ่าการซื้อนะครับหลักๆคือเราจะฟาร์มเงินนะครับจากการสู้กับบอสนะครับก็ชื่อมันก็บอกอยู่เออให้ให้ค่าบอสนะครับนี่แล้วก็กดตรงนี้ค่าบอสนะครับก็การคลิกอ่ะก็ตามที่เลือดของบอสมันขึ้นเลยแต่ถ้าเป็น auto ก็ปล่อยได้ยาวๆนะครับใช้ตัวของเหรียญ ที โอ เอ็น นะครับผมไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้มันอ่านว่าอะไรนะนะครับผมขออ่านว่าเป็นเป็นทอนแล้วกันนะครับเหรียญทอนห้าทอนนะเพื่อจะได้ auto นะครับ attack เลยสบายๆไม่ต้องอ่ามานั่งกด สบายสบายไม่ต้องมานั่งกด อ่ะ macro ไปเลยดีกว่าไหม <laughs> อ่ะโกตี ไปไปไปซะ เนี่ยนะครับเนี่ยผมจะได้เงินเพื่อเห็นเงินในเกมไหมครับพอเราได้เงินในเกมเสร็จแล้วอ่ะเราก็เอาเงินในเกมอ่ะไปอัปเกรดเหมืองอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะอันนี้เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนก็ถือว่านานอยู่นะนะครับเรากดไปตีเป็นหนึ่งวิก็ได้นะครับหนึ่งวิก็คือหนึ่งร้อยวิเลยนะครับก็ประมาณเอ่อหนึ่งนาทีกับสองนาทีเลยแล้วเนี่ยในการฆ่าหนึ่งตัวก็ถือว่า auto อาจจะ อาจจะเหมาะอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> รอให้เติม และ earn ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับอันนี้เราฆ่าไปนี่เราได้มาหนึ่งร้อยละนะครับ อ่ะ ก็จะมีนะครับเห็นไหมครับจะมีเวลาอีกสี่สิบสองนะครับจะมีบอสตัวใหม่ออกมาเราจะได้มาหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับก็เอามาปลดล็อกตรงนี้นะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมันเท่าไหร่นะผมเห็นตัวมันเล็กมากเว้ยเพื่อนๆนะครับ เอ่อเนี่ยเราไม่พอนะ เงินเราไม่พอว่ะเพราะเรายังไม่มีเงินพอที่จะขุดเหมือง ก็อ่ะไม่เป็นไรแต่จริงๆถ้าใครที่แบบมี auto หรือว่าเติมอ่ะมันก็จะ auto ในการโจมตีให้เลยเนี่ยครับในการเล่นจะมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยในการเล่นก็จะมีตัวของ mission ให้เราทำ wallet ก็เชื่อมต่อไปนะครับ แล้วก็กระเป๋าอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดูอ่ะนี่ไงผมได้มาละ พันหก อ่ะอันนี้น่าจะปลดล็อกได้แล้วมั้ง อ่ะไม่ได้ไม่พอหรอผมมันเห็นไม่ชัดจริงๆนะเพื่อนๆอันนี้คือมันขยายไม่ได้แล้วนะครับอืมใคร ใครที่เห็น เห็นอะไรแปด แปดแสนป่ะ แปดร้อย เค เหรอ แปดร้อย เค คือแปดแสนใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ <laughs> อาจจะต้องเล่นไปก่อนนะครับอ่ะถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกใต้เมนได้นะเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ยครับมันก็ไม่มีอะไรละก็จบแล้วใครที่แบบมีตัวของ Telegram เยอะหรืออะไรเนี่ยหรือในมือถือเพื่อนๆคนละเอ่อ ไอ ดี ตัวของอันนี้กันก็ลองเล่นกันดูนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของเกม Metaboss นะครับผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวเกมอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไปจะกลับมาอัปเดตให้นะครับเกมใน Telegram ก็น่าจะประมาณนี้ผมผมว่าสนุกดีนะเออ มันรู้สึกว่า เราผมรู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปเล่นตอนสมัยล่า AirDrop สมัยก่อนนะครับแต่มันเป็นในรูปแบบเกมนะครับเหมือนมันพัฒนาจาก เอ็น เอฟ ที มากลายเป็นเทเลเกมอ่ะเออเพื่อนๆเข้าใจปะนะครับตอนนั้นเราคุกคีกับการหาเงินจากตัวของเกม เอ็น เอฟ ที จะจัดเลยตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับมันก็เอารูปแบบเดิมแหละนะครับล่อตาล่อใจจากเป็นเกมแล้วก็มาพัฒนาในตัวของ Telegram ให้เราเล่นนะครับโปรเจกต์ดีก็ไปต่อโปรเจกต์แย่ก็ปิดตัวลงไปนะครับตัวของ Telegram แบบปิดตัวเยอะนะผมต้องบอกเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า